อ้าวนี่เป็นบรรยากาศการจัดชุดท่อนพันธุ์อ้อยเจ็ดสายพันธุ์นะทุกคนวันนี้ทั้งหมดยี่สิบหกชุดนะแต่น่าจะไม่ได้ได้ไม่ครบนะทุกคน อ่ามันลำบากมากนะทุกคนเพราะว่าแต่ละชุดมันต้องมีเจ็ดสายพันธุ์และอ้อยมันคนละราคาราราคาอ่าเราต้องเฉลี่ยเพื่อที่ให้แบบราคามันแบบสมดุลนะแต่ละชุดอ่ะเออตอนนี้จัดยี่สิบหกแต่อ้อยไม่ครบจะได้ประมาณยี่สิบสี่ชุดนะทุกคนอีกสองชุดที่เหลือเดี๋ยวเราจะแจ้งลูกค้าว่าให้รออีกประมาณ เจ็ดถึงสิบ วันนะก็มีลูกค้ารอหลายคนแหละ อ่ะ เนี่ยมันเป็นสาเหตุที่ว่าทำไมเราถึงไม่รับแบบว่า ให้เลือกเอาได้เลยอะไรประมาณนี้ถ้าเลือกมาคิดดูว่ายี่สิบสี่ชุดนี้ถ้าเลือกทุกคนนะเออทุกคนก็ต่างคนต่างจะเลือกไม่เหมือนกันและอ้อยเราก็จะไม่พอขายและราคาอ้อยต้องมาชี้แจงอีกบางคนมาถามว่าราคาทุกสายพันธุ์ราคาเท่าไหร่เงี้ยกว่าจะชี้แจงเสร็จนะ ก็คือคุยกับคนเดียวนั่นแหละแล้วทีนี้ก็พอแจ้งราคาไปเสร็จก็ไม่ใช่ว่าจะสั่งซื้อเออนั่นแหละคุยกันจนปวดหัวสุดท้ายก็ไม่ได้สั่งซื้อกันอะไรประมาณนั้นเราเลยจัดเป็นชุด ตายตัวที่แบบว่าแต่ละรหัสที่เรามีนะว่าเออว่าเรามีอะไรบ้างอ่ะคลิปนี้ก็มาลงเพื่อชี้แจงนะว่าเนี่ยมันลำบากมากกว่าจะจัดเรียงกว่าจะอะไรเงี้ย เออประมาณนี้นะเพื่อนนะ ฉะนั้นก็แบบแบบเคารพซึ่งกันและกันเนาะเรามีอันไหนเราก็เราก็เสนอไปว่าเรามีอันไหนอยู่ถ้ายังไม่พอใจก็ยังไม่สั่งซื้อแล้วก็รอไอ้ชุดที่เราแบบคิดว่าเราพอใจประมาณนั้นนะ นี่ทุกคน โอเคประมาณนี้แหละเดี๋ยวเราจะแพ็คลงกล่องกันแล้วนะ วันนี้ยี่สิบหกโอ้ได้ได้ยี่สิบสี่เนาะ วันนี้ได้ยี่สิบสี่ชุดนะเออประมาณนี้เพราะว่าอีกสองชุดไม่ไม่ครบทุกคนเนี่ยบรรยากาศความไม่ครบของเรานี่แหละ โอเคประมาณนี้แหละ ลงกล่อง